ในช่วงไม่กี่ปีมานี้นะครับหลายคนอาจจะเห็นว่าคนเนี่ยนิยมในการลงทุนในหุ้นหรือว่ากองทุนที่หลากหลายมากขึ้น อย่างคนไทยเองเนี่ยก็นิยมลงทุนในกองทุนหรือว่าหุ้นต่างประเทศมากขึ้นด้วยครับทำให้เกิดสตาร์ทอัพนะครับที่มาทำหน้าที่บริหารการลงทุนเหล่านี้ และสตาร์ทอัพที่เราอาจจะเคยได้ยินข่าวนะครับในต่างประเทศในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยคือ StashAway นะครับบริษัทสตาร์ทอัพที่มาบริหารการลงทุนในสินทรัพย์ทั่วโลก ซึ่งเติบโตเร็วมากๆนะครับจนมีกลุ่มลงทุนอย่างเช่น Sequoia Capital ที่เป็นนักลงทุนระดับโลกครับเคยลงทุนในบริษัทใหญ่ๆ อย่าง Google หรือว่า Apple มาแล้ว ในสมัยที่พวกเขายังเป็นสตาร์ทอัพเนี่ยนะครับหรือว่าอย่างเช่น Eight Road ครับที่เป็นนักลงทุนที่ลงทุนใน Alibaba ตั้งแต่ยุคแรกๆ ก็สนใจในตัวบริษัทนะครับจนมาขอลงทุนด้วย จน StashAway เนี่ยเติบโตอย่างรวดเร็วนะครับแล้วก็ขึ้นมาเป็นสตาร์ทอัพด้านการบริหารลงทุน หรือว่า Wealth Tech อันดับหนึ่งของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ครับแล้วก็ขยายบริการไปในหลายประเทศนะครับโดยเฉพาะประเทศที่เป็นศูนย์กลางทางด้านการเงิน อย่างสิงคโปร์ฮ่องกงหรือว่าสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ครับซึ่งล่าสุดก็เพิ่งขยายมาเปิดตัวให้บริการในประเทศไทยด้วย ซึ่ง StashAway ทำอะไรบ้างทำไมถึงประสบความสำเร็จขนาดนี้ วันนี้ผมจะเล่าให้ฟังครับ สวัสดีครับ ผม NopPongsatorn วันนี้เรากลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนอกห้องเรียนธุรกิจนะครับ เพราะปกติแล้วเวลาที่ผมสอนอยู่ในมหาวิทยาลัยเนี่ยเราก็จะสอนให้นักศึกษาเอาความรู้ไปใช้แค่ในห้องเรียนหรือว่าในกระดาษข้อสอบใช่ไหมครับ แต่วันนี้ครับเราเชื่อว่าความรู้ธุรกิจดีๆ แล้วก็ case study ของบริษัทที่ประสบความสำเร็จระดับโลกเนี่ยมันไม่ควรจะอยู่แค่ในห้องเรียนหรือว่าในกระดาษข้อสอบครับ ฉะนั้นวันนี้ก่อนไปฟังอย่าลืมฝากกด subscribe ติดตามแล้วก็กดกระดิ่งกันไว้ด้วย คุณจะได้ไม่พลาดความรู้ธุรกิจดีๆที่ผมจะเอามาเล่าให้ฟังนอกห้องเรียนแบบนี้ทุกวันครับ ถ้าเราสังเกตให้ดีนะครับในช่วงเวลานี้เนี่ยเรื่องของการลงทุนเนี่ยมันใกล้ตัวเรามากกว่าแต่ก่อนมากๆนะครับในอดีตเนี่ยเราอาจจะเคยได้ยินว่าการลงทุนในสินทรัพย์ทั่วโลกหรือว่า offshore ซึ่งหมายถึงการลงทุนในต่างประเทศนะครับมีความเสี่ยงมากกว่าการลงทุนในประเทศ ซึ่งก็คือประเทศที่ตัวเองอยู่ใช่ไหมครับซึ่งคำกล่าวนั้นมันก็คงไม่ได้ผิดนักนะครับถ้าเรากำลังพูดถึงรูปแบบการลงทุนในอดีต ถามว่าทำไมเป็นอย่างนั้นก็เพราะว่าการลงทุนที่อยู่ในต่างประเทศเนี่ยมันมีความเสี่ยงที่หลากหลายนะครับทั้งในเรื่องของการทำความเข้าใจแล้วก็ติดตามข่าวสาร ที่เราอาจจะติดตามข่าวสารของธุรกิจนั้นๆ หรือว่าเศรษฐกิจของประเทศนั้นๆเนี่ยไม่ได้ง่ายมากนัก และที่สำคัญธุรกิจในเขตเศรษฐกิจต่างๆ ที่มันไม่เหมือนกันทั่วโลกเนี่ยมันก็จะมีความโดดเด่นแล้วก็ความน่าสนใจที่มันไม่เหมือนกัน ดังนั้นในอดีตเราจึงนิยมที่จะลงทุนใน onshore มากกว่า offshore onshore ก็คือในประเทศ offshore ก็คือต่างประเทศ แต่พอขยับเข้าสู่โลกปัจจุบันครับเราก็จะเห็นว่าเรื่องของนวัตกรรมเนี่ยมันเป็นกำลังสำคัญนะครับในการขับเคลื่อนให้เศรษฐกิจมันเกิดสิ่งใหม่ๆขึ้น กลายเป็นว่าเกิดธุรกิจที่เติบโตใหม่ๆ มาได้อย่างรวดเร็วเนี่ยไม่ว่าจะเป็นทั้ง e-commerce บริษัทเทคโนโลยี หรือว่าบริษัทฟินเทคที่น่าจะเป็นกำลังสำคัญในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจโลกนะครับดังนั้นถ้าสมมติเรามองอีกมุมหนึ่งมันก็เลยกลายเป็นโอกาสที่จะสร้างผลตอบแทนที่มันสูงขึ้นแทนที่เราจะบอกว่ารอลงหุ้น หรือว่ารอลงทุนในกลุ่ม onshore นะครับก็คือลงทุนในประเทศเราอย่างเดียว นอกจากนี้ยังมีอีกมุมมองหนึ่งนะครับสำหรับคนที่ลงทุนในกลุ่มหุ้น offshore เขาก็มีความคิดเห็นว่าบางทีเนี่ยธุรกิจที่อยู่ในประเทศหนึ่งเนี่ยสามารถที่จะมี กำลังในการขายแล้วก็สร้างยอดขายทำกำไรเนี่ยได้อย่างเป็นกอบเป็นกำจากประเทศอื่นๆได้อย่างมหาศาลนะครับคือถ้ายกตัวอย่างง่ายๆก็อย่างเช่นสมมุติผมเนี่ยบอกว่าอยากจะลงทุนในหุ้นที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยธุรกิจส่วนใหญ่ก็ขายให้ประชากรคนไทยใช่ไหมครับแต่ว่าถ้าสมมติเราลงทุนในหุ้นอย่างเช่นปัจจุบันบริษัทเทคโนโลยีชั้นนำอย่างเช่น Apple เนี่ยสินค้าที่เขาผลิตมามันขายให้ทั่วโลกถูกไหมครับโอกาสการทำกำไรทำรายได้ของเขามันก็มากกว่าก็คือทุกประเทศทั่วโลกนักลงทุนหลายคนก็เลยเริ่มหันมาสนใจในการลงทุนในบริษัทที่อยู่ต่างประเทศมากกว่าที่จะลงทุนในประเทศตัวเองอย่างเดียวครับนอกจากนั้นก็จะมีเรื่องอย่างเช่นเรื่องของความเสี่ยงนะครับที่เอาเงินลงทุนมากระจุกไว้ในเศรษฐกิจประเทศเดียวแล้วก็ยังมีเรื่องของความสามารถในการแข่งขันเช่นเรื่องนวัตกรรมนะครับคือถ้านวัตกรรมดีกว่ามีเทคโนโลยีใหม่ๆมากกว่าก็มีโอกาสที่จะตีตลาดเอาไปขายให้ลูกค้าทั่วโลกก็สร้างรายได้ที่สูงกว่าจากลูกค้าทั่วโลกใช่ไหมครับก็เลยเป็นที่มานะครับว่าอย่างในช่วงห้าปีที่ผ่านมาเนี่ยจากสถิติก็เลยพบว่าคนไทยเองก็ตามนะครับก็ลงทุนในหุ้นต่างประเทศมากขึ้นทั้งในหุ้นต่างประเทศแล้วก็กองทุนต่างประเทศเนี่ยมากขึ้นเป็นประวัติการณ์นะครับเหตุผลหลักๆเนี่ยก็น่าจะเป็นเพราะว่ามองเห็นโอกาสที่จะสร้างผลตอบแทนจากธุรกิจแล้วก็เศรษฐกิจในระดับโลกที่มากกว่าแค่ลงทุนในประเทศไทยอย่างเดียวหรือเรื่องของโอกาสด้านนวัตกรรมกับเทคโนโลยีนะครับผมยกตัวอย่างเช่นสมมติผมบอกว่าผมอยากจะลงทุนในอุตสาหกรรมวงการการแพทย์เนี่ยวงการสุขภาพถ้าพูดถึงหุ้นในประเทศไทยมันก็จะมีอะไรฮะหุ้นของโรงพยาบาลเป็นหลักใช่ไหมครับแต่ถ้าพูดถึงบริษัทต่างประเทศหุ้นกลุ่มนี้ก็จะมีทั้งบริษัทยาบริษัทที่วิจัยอุปกรณ์ทางการแพทย์บริษัทวัคซีนใช่ไหมครับที่ช่วง สองถึงสาม ปีที่ผ่านมาเนี่ยก็มีการเติบโตอย่างมหาศาลก็เลยกลายเป็นที่มาว่าในวงการการแพทย์วงการสุขภาพเหมือนกันหุ้นในต่างประเทศก็มีตัวเลือกในการลงทุนที่มันหลากหลายมากกว่าด้วยทีนี้ที่เล่ามาทั้งหมดที่ผ่านมานะครับคือโอกาสในการลงทุนต่างประเทศที่หลายคนเนี่ยก็น่าจะเห็นว่าเฮ้ยโอกาสการลงทุนต่างประเทศมันดีแต่ก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าการลงทุนในต่างประเทศเนี่ยมันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายถูกไหมครับการศึกษาติดตามข้อมูลข่าวสารปรับพอร์ตการลงทุนให้เหมาะสมยังเป็นเรื่องที่ยากแล้วก็ซับซ้อนอยู่นะครับยิ่งโดยเฉพาะลงทุนในหลายๆที่มีค่าธรรมเนียมหลายๆทางก็อาจจะทำให้ค่าธรรมเนียมเหล่านี้พอเราเทียบเป็นผลตอบแทนระยะยาวก็อาจจะหายไปเยอะนั่นเองยกตัวอย่างเช่นสมมติผมเป็นคนไทยใช่ไหมครับผมลงทุนในหลายกองทุนหลายหุ้นทั่วโลกเลยในเวลาที่ผมกำลังนอนหลับอยู่ตอนนั้นอีกประเทศอีกซีกโลกหนึ่งอาจจะกำลังเกิดเหตุการณ์บางอย่างขึ้นผมอาจจะตื่นมาแล้วก็ช็อกว่าอ้าวการลงทุนของผมมันขาดทุนไปแล้วอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับดังนั้นการจัดพอร์ตปรับพอร์ตให้เหมาะสมทั้งหลายเนี่ยมันก็เลยต้องใช้ทั้งเวลาความเชี่ยวชาญแล้วก็ข้อมูลจำนวนมากนะครับเป็นที่มาว่าปัจจุบันก็เลยเกิดอาชีพของผู้แนะนำการลงทุนส่วนตัวเนี่ยที่มาคอยจัดการเรื่องพวกนี้ให้ซึ่งมันก็ต้องมีค่าใช้จ่ายตรงนั้นใช่ไหมครับเหตุผลทั้งหมดทั้งมวลนี้เองก็เลยทำให้ในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยมันเกิดสตาร์ทอัพที่เรียกว่าแพลตฟอร์มบริหารการลงทุนครับหรือว่าที่เรียกว่า Digital Wealth Management Platform ซึ่งมันก็มีห สตาร์ทอัพหลากหลายตัวนะครับที่ทำเรื่องของแพลตฟอร์มบริหารการลงทุนแบบนี้ แต่ว่าในช่วงที่ผ่านมาที่เราอาจจะได้ยินข่าวกันอย่างหนาหู ในข่าวต่างประเทศช่วงที่ผ่านมาเนี่ยก็คือสตาร์ทอัพที่มีชื่อว่า StashAway ครับซึ่งเป็นสตาร์ทอัพที่ไม่ได้มีแค่เทคโนโลยีเอามาช่วยดูข้อมูลอย่างเดียว แต่ว่ายังมีการคิดกลยุทธ์นะครับในการลงทุนเหมือนกับว่าเอา private bank เนี่ยที่มาช่วยดูแลการลงทุนในต่างประเทศนะครับเอาเข้ามาช่วยบริหารการลงทุนให้กับลูกค้าด้วย ซึ่งจากข้อมูลนะครับปัจจุบัน StashAway เนี่ยมีลูกค้าที่มาลงทุนด้วยในกว่า หนึ่งร้อยหกสิบ ประเทศทั่วโลก แล้วก็มีเงินภายใต้การบริหาร หรือที่เรียกว่า asset under management เนี่ยมากกว่า สามหมื่น ล้านบาทเนี่ยภายในระยะเวลาเพียงแค่ สี่ ปีเท่านั้น และข้อมูลที่น่าสนใจอีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือ StashAway เนี่ยเป็นสตาร์ทอัพที่เติบโตเร็วมากๆจนมีนักลงทุนระดับโลกนะครับที่ชื่อดังมากๆ อย่างเช่น Sequoia Capital India นะครับซึ่งเป็นหนึ่งในกลุ่ม Sequoia ที่เคยลงทุนในสมัยที่ Apple กับ Google เนี่ยยังเป็นแค่สตาร์ทอัพอยู่เลยนะครับหรือว่านักลงทุนอย่าง Eight Roads นะครับที่เป็น วี ซี Fund ของ Fidelity International ซึ่งถ้าใครที่เคยลงทุนในกองทุนในหุ้นต่างประเทศนะครับก็จะรู้จักอยู่แล้วเพราะว่า Fidelity เนี่ยเป็นหนึ่งใน ห้า นะครับเป็น top ห้า ของบริษัทบริหารสินทรัพย์จัดการการลงทุนที่ใหญ่ที่สุดในโลก แล้วก็เคยลงทุนให้บริษัทที่ดังๆนะฮะอย่างเช่น Alibaba เนี่ยของแจ็คหม่าตั้งแต่ยุคแรกๆเลยนะครับก็มาลงทุนด้วยใน StashAway นะครับจนปัจจุบัน StashAway ก็ระดมทุนไปจนกลายเป็นสตาร์ทอัพที่อยู่ระดับ Series D แล้วนะครับ StashAway นะครับยังเป็นหนึ่งในสตาร์ทอัพที่ได้รับรางวัล Technology Pioneer ครับจาก World Economic Forum ซึ่งเป็นรางวัลเดียวกับที่ Google แล้วก็ Spotify เนี่ยเคยได้มาก่อนหน้านี้ จากทั้งหมดทั้งมวลนะครับผมคิดว่าเหตุผลที่ StashAway ประสบความสำเร็จมาขนาดนี้เนี่ยเหตุผลหนึ่งก็น่าจะมาจากผู้ก่อตั้งของเขาครับซึ่งก็ประกอบไปด้วยคนแรกนะครับคือมิเกลเฟอร์ราริโอซึ่งเป็นทั้งที่ปรึกษาให้กับธนาคารแล้วก็บริษัทประกันทั้งในมิลานแล้วก็นิวยอร์กนะครับเคยทำงานอยู่ใน McKinsey and Company ก่อนที่จะมามีส่วนร่วมกับสตาร์ทอัพหลายตัวนะครับอย่างเช่น Rocket Internet ซึ่ง Rocket Internet เนี่ยก็คือผู้สร้างสตาร์ทอัพที่ผมเชื่อว่าทุกคนเนี่ยน่าจะรู้จักกันก็คืออย่างเช่น Lazada หรือว่า Food Panda นะครับแล้วก็เป็น ซี อี โอ ของ Zalora ครับซึ่งเป็น e-commerce ระดับภูมิภาคเลยทีเดียว แล้วก็คนที่สองครับคือ Freddie Lim ซึ่งเป็นคนที่มีความเชี่ยวชาญนะครับในเรื่องของ cross asset investment หรือว่าการลงทุนในสินทรัพย์หลากหลายประเภทครับตัว Freddie Lim เองนะครับก็เป็นคนที่มีประสบการณ์ในการบริหารพอร์ตการลงทุนเนี่ยในสถาบันการเงินระดับโลกนะครับอย่างเช่น Morgan Stanley หรือว่า Citibank แล้วก็ Nomura นะครับมากว่า ยี่สิบ ปีด้วย และคนสุดท้ายนะครับนั่นก็คือ Nino Asamer ผู้บริหารฝ่ายเทคโนโลยีครับที่มีประสบการณ์ในการพัฒนาเทคโนโลยีมาหลายอย่างด้วยกันนะครับอย่างเช่นเคยไปทำอยู่ที่ Westwing แพลตฟอร์ม e-commerce สำหรับที่อยู่อาศัยที่ใหญ่ที่สุดในประเทศรัสเซียครับหรือว่า Shop Perora นะครับที่เป็นแพลตฟอร์ม e-commerce สำหรับสินค้าเด็ก แล้วก็ Personio ที่เป็นซอฟต์แวร์ด้านการบริหารทรัพยากรบุคคลที่ปัจจุบันเนี่ยเป็นยูนิคอร์นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะโดยปี สอง พันยี่สิบเอ็ด นี้นะครับคุณนีโน่ยังถูกจัดอันดับให้เป็นหนึ่งในร้อยอันดับแรกนะครับของ FinTech Leader ระดับโลกที่ถูกจัดอันดับโดย FinTech Magazine ซึ่งทั้ง สาม คนนะครับก็เป็น combination นะครับเป็นการรวมตัวที่ดีในการมาสร้างสตาร์ทอัพเรียกได้ว่าลงตัวสำหรับธุรกิจ FinTech ใช่ไหมครับที่ผู้ก่อตั้งมีทั้งความสามารถเรื่อง Business ธุรกิจใช่ไหมครับ Investment การลงทุนแล้วก็เทคโนโลยีนะครับซึ่งความตั้งใจในการก่อตั้ง StashAway ขึ้นมาเนี่ยผู้ก่อตั้ง สาม คนเนี่ยมีความตั้งใจว่าจะเข้ามาจัดการเรื่องของความซับซ้อนต่างๆในการลงทุนในสินทรัพย์ทั่วโลกเนี่ยที่มันเคยซับซ้อนมากๆให้กลายเป็นเรื่องง่ายแทนนักลงทุนได้ครับโดยกลยุทธ์การลงทุนของ StashAway นี่เองเนี่ยก็ถูกพัฒนาขึ้นโดยทีมที่เคยบริหารจัดการการลงทุนให้กับสถาบันการเงินระดับโลกมา ห้าสิบ กว่าปีนะครับที่เป็นกลยุทธ์นะครับที่ใช้กันในระดับนักลงทุนสถาบันครับอย่างเช่นทฤษฎี Modern Portfolio Theory ซึ่งเป็นทฤษฎีการลงทุนนะครับที่มีชื่อเสียงมาอยู่แล้วเนี่ยก็เอามาพัฒนาต่อยอดกับระบบของตัวเองโดยเพิ่มปัจจัยด้านเศรษฐกิจเข้าไปด้วยนะครับคือนึกอารมณ์ว่าแต่ก่อนเนี่ยสมมติผมบอกว่าผมมีทฤษฎีการลงทุนก็จะใช้วิธีการประเมินจากผลประกอบการจากบริษัทนั้นๆใช่ไหมครับแต่ StashAway เองก็มองว่าเรื่องพวกนั้นอาจจะไม่พออาจจะต้องดูปัจจัยทางเศรษฐกิจโดยรอบด้วยเช่นสมมติประเทศไทยเนี่ยลงทุนกับบริษัทนี้เรากะว่าจะดูผลประกอบการของบริษัทนี้ก็จริงแต่ว่าสภาพเศรษฐกิจโดยรวมครับมันก็มีผลต่อทั้งกำลังซื้อเรื่องของการเติบโตของธุรกิจนั้นๆด้วย StashAway ก็เลยเพิ่มส่วนนี้เข้ามาหรือว่าเรื่องของการบริหารความเสี่ยงนะครับซึ่งทั้งหมดเนี้ยเอามารวมกันกลายเป็นการลงทุนอัจฉริยะนะครับที่พวกเขาเรียกกันว่า อี อาร์ เอ นะครับหรือว่า Economic Regime Based Asset Allocation ครับที่สามารถวิเคราะห์เศรษฐกิจได้อย่างสม่ำเสมอนะครับเพื่อระบุประเภททรัพย์สินที่เหมาะสมที่สุดในแต่ละสภาวะเศรษฐกิจด้วยแล้วก็ยังปรับพอร์ตนะครับให้เปลี่ยนแปลงไปตามสภาวะเศรษฐกิจตามความเสี่ยงที่กำหนดไว้ด้วยนะครับซึ่งการกำหนดระดับความเสี่ยงของตัวเองเนี่ยก็เป็นอีกอย่างหนึ่งนะครับที่ StashAway เนี่ย provide ให้โดยลูกค้านะครับกำหนดระดับความเสี่ยงของตัวเองที่รับได้และไม่ว่าสภาวะเศรษฐกิจจะเป็นยังไงครับพอร์ตของลูกค้าจะมีโอกาสเพียงแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ที่จะขาดทุนเกินกว่าระดับความเสี่ยงที่กำหนดไว้ฉะนั้นสมมุติว่าในช่วงเวลาที่ตลาดผันผวนมากๆนะครับอย่างเช่นช่วงโควิด สิบเก้า ที่ผ่านมาก็มีโอกาสเพียงแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับที่จะขาดทุนเกินกว่าระดับที่กำหนดไว้ซึ่งจากเรื่องราวที่เล่ามาทั้งหมดนี้นะครับก็เลยเป็นเหตุผลที่ทำให้ StashAway เนี่ยขึ้นแท่นกลายเป็นบริษัทสตาร์ทอัพที่ทำเรื่อง Wealth Tech หรือว่าการบริหารการลงทุนในอันดับหนึ่งในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ครับแล้วก็ขยายบริการไปหลายประเทศนะครับอย่างที่บอกไปตอนต้นซึ่งปัจจุบันก็ขยายมาในประเทศไทยแล้วด้วยจุดเด่นอีกอย่างหนึ่งของ StashAway นะครับก็คือการที่เขานำเสนอการลงทุนในสินทรัพย์ทั่วโลกเนี่ยผ่าน อี ที เอฟ บนแอปพลิเคชันนะครับที่ หนึ่ง คือใช้ง่ายนะครับและสองนะครับคือค่าธรรมเนียมแบบ all inclusive ก็คือจ่ายค่าธรรมเนียมเนี่ยตามที่กำหนดไว้เท่านั้นไม่ได้มีการมาบวกเพิ่มบวกอะไรทีหลังซึ่งก็เลยเป็นจุดเด่นที่ทำให้เขาเนี่ยแตกต่างจากแพลตฟอร์มการลงทุนอื่นๆส่วนลูกเล่นอื่นๆนะครับอย่างเช่นเทคโนโลยี fractional share ตัวนี้ก็ดีเหมือนกันนะครับก็คือสมมุติเราเนี่ยอยากจะลงทุนใน เอ่อ อี ที เอฟ ตัวนี้ปกติเนี่ยเราอาจจะลงทุนไม่ได้เพราะว่าขั้นต่ำของมันเนี่ยอาจจะเป็นหลักร้อยหลักพันดอลลาร์ใช่ไหมครับแต่ว่าสมมติเราบอกว่าเรามีเงินแค่นี้ fractional share ของ StashAway เนี่ยก็จะทำให้เราสามารถลงทุนได้อาจจะเป็นหน่วยตั้งแต่แบบ ศูนย์จุด จุดศูนย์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 หนึ่ง ของ อี ที เอฟ ตัวนี้ก็เลยช่วยลดข้อจำกัดในการลงทุนขั้นต่ำได้เช่นกันฮะส่วนในเรื่องของระดับความเสี่ยงที่ผม mention ไปก่อนหน้านี้นะครับ StashAway มีให้เลือก สิบสอง ระดับด้วยกันทำให้ลูกค้าก็คือสามารถควบคุมระดับความเสี่ยงได้แม่นยำขึ้น เขายังมีระบบที่เอาไว้ให้ดูนะครับว่าคำแนะนำต่างๆเป็นยังไง เช่นตอนนี้เข้าใกล้เป้าหมายมากขึ้น เลยกลายเป็นว่าเขาไม่ได้เป็นแค่แอปพลิเคชันในการซื้อหุ้นซื้อกองทุนเฉยๆไง คือไม่ใช่แค่ลงทุน แต่เป็นเหมือนกับว่ามีผู้จัดการกองทุนส่วนบุคคลเนี่ยมาอยู่ในแอปพลิเคชันนี้ด้วย ทีนี้ถ้าถามว่าแล้วใน StashAway เนี่ยมันโดดเด่นแตกต่างกับ Startup Wealth Tech รายอื่นๆ ที่ทำให้เขาโดดเด่นขึ้นมามีอะไร ผมว่าก็อีกเรื่องหนึ่งคือน่าจะเป็นเรื่องของพอร์ตการลงทุนที่มีให้เลือก สอง แบบนะฮะ ก็คือแบบแรกเป็น general investing คือการลงทุนเพื่อให้เงินเนี่ยมันงอกเงยในระยะยาวครับ ก็คือเรามีหน้าที่แค่กำหนดความเสี่ยงไว้ว่าไม่เอาความเสี่ยงเกินเท่าไหร่ ที่เหลือก็คือลงให้เงินมันงอกเงยไปเรื่อยๆนี่แหละ หรือว่าจะเลือกพอร์ตอีกแบบหนึ่งก็คือเลือกแบบที่มีเป้าหมายเฉพาะที่ StashAway เนี่ยเขาตั้งชื่อว่า Goal Based Investing นะครับ คือเป็นการเลือกลงทุนเพื่อเป้าหมายทางการเงินที่เฉพาะเจาะจงลงไป ซึ่งมีให้เลือกอยู่ แปด แบบด้วยกัน พร้อมกับแนะนำทั้งระดับความเสี่ยงตามระยะเวลาของเป้าหมายนะครับ เพื่อเพิ่มโอกาสในการสร้างผลตอบแทนเยอะในช่วงแรก แล้วก็ลดผลกระทบนะครับจากการผันผวนของตลาดทุนเนี่ยในช่วงที่ใกล้ถึงเป้าหมาย ยกตัวอย่างเช่น สมมติเราเลือกที่จะลงทุนเพื่อเกษียณอายุเนี่ยระบบเขาก็จะแนะนำว่าโอเคเมื่ออายุเท่าไหร่ควรจะเลือกความเสี่ยงระดับไหน แล้วระบบก็จะแนะนำให้ปรับตามความเหมาะสมเมื่อระยะเวลามันผ่านไปครับ ส่วนเล่ามาถึงตรงนี้นะครับถ้าใครสนใจอยากจะลองเปิดใช้บริการดู ก็สามารถไปเปิดบัญชีดาวน์โหลดแอปพลิเคชันนะครับมีใน App Store แล้วก็ Play Store ส่วนเรื่องใบอนุญาตนะครับผมเช็คมาให้แล้วนะฮะ StashAway ได้รับใบอนุญาตเนี่ยในการจัดการการลงทุนในหลายประเทศนะครับไม่ว่าจะเป็นสิงคโปร์มาเลเซียดูไบฮ่องกงครับส่วนในประเทศไทยเนี่ยก็ได้รับใบอนุญาตประกอบธุรกิจหลักทรัพย์ประเภทคอนะครับหรือว่าการจัดการกองทุนส่วนบุคคล เลขที่ลคขีดศูนย์หนึ่งสามหกขีดศูนย์หนึ่งครับจากกระทรวงการคลังและดำเนินการภายใต้การกำกับดูแลของคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์หรือว่ากลตนะครับโดยมี remark ตรงนี้นะครับว่าเงินของลูกค้าเนี่ยจะได้รับการดูแล โดยผู้รับฝากสินทรัพย์ชั้นนำอย่างธนาคารกสิกรไทยครับทั้งหมดนี้นะครับก็คือเรื่องราวประวัติที่มาที่ไปและความน่าสนใจของ StashAway ครับที่ผมหยิบยกขึ้นมาเล่าเพราะว่าเป็นสตาร์ทอัพที่มาแรงมากๆนะครับในเรื่องของ Wealth Tech หรือว่าสตาร์ทอัพที่มาคอยบริหารการลงทุน ก็หวังว่าเรื่องนี้นะครับจะเป็นประโยชน์นะครับให้กับเพื่อนๆทั้งในเรื่องของความรู้การลงทุนนะครับแล้วก็มุมมองในเรื่องของการทำธุรกิจครับอย่าลืมฝากแชร์คลิปวิดีโอนี้ไปให้เพื่อนๆคุณด้วยนะครับใครที่เขายังไม่ได้ดูคลิปนี้จะได้เข้าใจทั้งในเรื่องของความรู้การลงทุนแล้วก็มุมมองในการทำธุรกิจกันแล้วก็อย่าลืมนะครับฝากกด subscribe ติดตามแล้วก็กดกระดิ่งกันไว้ด้วย คุณจะได้ไม่พลาดความรู้ธุรกิจดีๆที่ผมจะเอามาเล่าให้ฟังนอกห้องเรียนแบบนี้ทุกวันครับและเหมือนเดิมนะครับใครอยากให้ผมเล่าเรื่องไหนให้ฟังอยากให้มาแชร์เรื่องอะไรอย่าลืมคอมเมนต์ไว้เดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังและสำหรับวันนี้ผมไปแล้วสวัสดีครับ ถ้าหากว่าคุณชอบฝาก subscribe ติดตามกันด้วยนะครับตอนใหม่ๆออกมาจะได้ไม่พลาดกัน และก็ฝากกดไลค์และอย่าลืมกดแชร์กันด้วยนะครับวันนี้ผมไปแล้วอย่าลืมเข้ามาเก็บอาหารสมองกันทุกสัปดาห์กับผม NopPongsatorn สวัสดีครับ